ซาเรือนฮุนครับเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ประจำราชอาณาจักรไทยครับ ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้จบจากภาควิชารัฐศาสตร์ครับสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นสิงห์เขียว 30 ครับ KU 64 บรรยากาศสมัยเรียนที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน แล้วก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันก็สนิทสนม มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน เต็มไปด้วยความเป็นมิตร ความรักระหว่างคณาจารย์ รุ่นพี่ แล้วก็รุ่นผม แล้วก็รุ่นน้องๆ การสอนของอาจารย์ ผมว่าเป็นการเรียนการสอนที่มีมาตรฐาน ผมถือว่าเป็นมาตรฐานที่สูงด้วย เพราะว่ากว่าที่จะเราสอบผ่านแต่ละวิชาได้เนี่ยคือต้องตั้งใจ สมัยนั้นผมยังจำได้ 20 ปีแล้ว ที่ใต้ตึกสร1สร2สร3เนี่ยฮะศูนย์เรียนรวม รุ่นพี่ก็มีการให้หนังสือ โดยเฉพาะก่อนสอบเนี่ยเราจะติว เราจะมีการตั้งคำถามกันว่าอาจารย์จะตั้งคำถามยังไง เราควรตอบยังไง แล้วก็ช่วยกันอย่างนี้เรียนสนุกแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยกันทำกิจกรรมนี่นู่นนั่นเยอะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตการเรียนของเราเนี่ยมันสนุกแล้วก็ทำให้เราชอบไปเรียนนะผลงานที่เรียนออกมาก็ได้ดีตามนั้นไปครับ ประทับใจกับคณาจารย์ผู้สอนนะมีความรักความเมตตาแก่ลูกศิษย์ทุกคน โดยไม่ถือว่าสัญชาติใด ซึ่งผมเป็นกัมพูชาดูแลเท่าเทียมกันกับเพื่อนๆที่เป็นคนไทย เช่นกัน ความประทับใจส่วนตัวของผมนี่คือไปไหนมาไหน โดยเฉพาะตอนนี้ผมมาเป็นเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะจะมีคนถามว่าท่านพูดภาษาไทยเก่งมากเรียนจบจากไหน ผมก็สามารถพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าผมจบมาจากภาควิชารัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับมหาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งแต่ละคนเขาก็ประทับใจ แล้วก็สนใจว่าโอ้สามารถใช้ความรู้ความสามารถเอามาประยุกต์ใช้ทำงานแล้วก็ได้ผล ซึ่งนี่เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี สิงห์เขียวกึ่งศตวรรษ ผมขออวยพร ให้คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ รุ่นพี่ รุ่นน้อง รุ่นผมทุกท่านนะครับ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งมากไปกว่านี้อีก โดยเฉพาะในยุคสมัยดิจิทัล AI ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยขอให้ทางภาควิชายิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นส่วนร่วมในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน และก็ประเทศชาติอีกต่อไปครับ
ผมศักดิ์สกลจินดาสวัสดิ์สิงห์เขียวรุ่น 2 ก็อยากจะเล่าเกร็ดย้อนหนึ่งนะครับในเรื่องของสิงห์เขียวครับที่มาที่ไปของสิงห์เขียวนะวันหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ท่านก็มีการพูดคุยและสนทนากันว่าจบไปแล้วเนี่ยจะใช้ตราสัญลักษณ์เป็นรูปของรัฐศาสตร์เนี่ยอย่างไรดีนะครับอาจารย์ก็เสนอว่าควรจะเป็นนะครับไก่เขียว ผมก็เรียนถามท่านอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมถึงเป็นไก่เขียว อาจารย์ก็บอกว่าไก่เขียวเนี่ยมันขยันดี สิงห์มันขี้เกียจแต่ก็เราก็เลยบอกอาจารย์คนอื่นเขายังมีธรรมศาสตร์ก็มีสิงห์แดง จุฬาก็มีสิงห์ดำ เชียงใหม่ก็มีสิงห์ขาว เราน่าจะเป็นสิงห์เขียวนะครับ สุดท้ายก็เลยเป็นสิงห์เขียวมาถึงปัจจุบันครับ ผมก็ขออวยพรนะครับในวาระที่สิงห์เขียวครบรอบ 50 ปีกึ่งศตวรรษนะครับ ก็ขออาราธนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกดลบันดาลนะครับให้ท่านอาจารย์เจ้าหน้าที่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญท่านหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับเป็นแหล่งที่ผลิตบุคลากรสำคัญของประเทศ เป็นแหล่งค้นคว้าที่ให้ความรู้ทางด้านวิชาการสำคัญของประเทศและสังคมต่อไป อยากจะเชิญชวนนะครับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ท่านอาจารย์และก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับเพราะว่าในวาระที่ครบรอบ 50 ปีเนี่ยนะครับ เราเองยังไม่ได้มีองค์กรหรือว่าหน่วยงานกลางที่จะมาเป็นตัวเชื่อมระหว่างศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันท่านอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ครับผมก็เลยมีความคิดริเริ่มนะครับกับน้องๆนะครับคิดว่าพวกเราเนี่ยนะครับควรจะตั้งสมาคมศิษย์เก่าภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เกษตรศาสตร์นะครับขึ้นนะครับเพื่อจะได้เป็น องค์กรกลางหรือเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมและก็เป็นการประสานศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ครับจะได้เป็นประโยชน์ครับของภาควิชาคณะและก็ประเทศชาติต่อไปครับอยากให้พวกเรานะมารวมพลังในการจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่าครับ
ชื่อธีรณัฐเผ่าหฤหันนะครับก็ปกติน้องๆที่คณะก็จะเรียกว่าพี่แคนนะครับสมัยเรียนก็เป็นทั้งนายกสโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นทั้งประธานชลสทางผมเนี่ยเป็นสิงห์เขียวรุ่นที่ 25 บรรยากาศตอนสมัยเรียนเนี่ยครับมีที่ชอบจริงๆเลยตอนนั้นมีทำกิจกรรมก็เราอาจจะได้ชื่อว่าเป็นทุ่งบางเขนเราก็จะไปเป็นแข่งกีฬาสิงห์ทุ่งสิงห์ท่าก็คือทุ่งบางเขนไปเจอกับท่าพระจันทร์ แล้วก็อยากจะบอกว่าภูมิใจมากๆที่เจอพี่ๆน้องๆที่อยู่กระทรวงมหาดไทยเยอะหน่อย อยากจะบอกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะว่าเราก็เป็นภาคเอกชน แล้วเราก็ไปรบกวนทั้งภาคราชการเราได้รู้จักหลายๆคนได้รู้จักกับรุ่นพี่ที่จบผ่านรัฐศาสตร์เกษตรมาก่อน ได้เจอกับรุ่นน้องที่จบรัฐศาสตร์เกษตรมาอะไรเงี้ยครับก็มีความสนิทสนมกลมเกลียวกันนี้อาจจะด้วยความที่ว่ารัฐศาสตร์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก เพราะตอนสมัยรุ่นที่ผมเรียนเนี่ยครับสาขาการปกครองเนี่ยมาอยู่ 20 คนค่อนข้างจะรู้จักกันหมด แล้วก็สนิทกันหมดทั้งปี 1 ยันปี 4 ตอนที่ผมอยู่ปี 4 ก็ยันปี 1 เหมือนกัน ก็ในวาระครบรอบ 50 ปีสิงห์เขียวกึ่งศตวรรษนะครับ ขอให้สิงห์เขียวเนี่ยอยู่คู่สังคมไทย แล้วก็พัฒนาบุคลากรที่ดีมีคุณภาพนะครับ มั่นคงเป็นกำลังให้ประเทศชาติ ให้สมกับความภาคภูมิใจนะครับของเราชาวสิงห์เขียว ภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ